ในสารคดีอาชญากรรมจริงเรื่องนี้เราจะเปิดเผยคดีสะเทือนขวัญของเทเรซาคิว มีผู้คนมากมายที่มีแรงจูงใจที่จะโจมตีและสังหารเทเรซาคิวในที่สุด น่าเศร้าที่เธอจากไปแล้วและความยุติธรรมต้องได้รับการเยียวยาฉันหมายถึงมีความเจ็บปวดมากมายเหลือเกิน คนที่รักและผู้สนับสนุนในศาลบรรยายถึงนางคิวว่าเป็นครูผู้ทุ่มเทผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนและครูมานานหลายทศวรรษในเขตโรงเรียนมาลวินเธอจะให้ทุกอย่างแก่ลูกศิษย์เพื่อนร่วมงานและครอบครัวคุณรู้ไหมฉันทำงานห้องตรงข้ามกับเธอมานาน30 ปี เรื่องราวของเราวันนี้พาเราไปยังแนสซอเคาน์ตี้ซึ่งตั้งอยู่ทางขอบตะวันตกของลองไอแลนด์นิวยอร์กสถานที่ที่รู้จักกันดีในเรื่องถนนชานเมืองอันสงบสุข ทางเดินเลียบชายฝั่งทะเลและเสียงกึกก้องเบาๆของเมืองที่ไม่เคยหลับไหลซึ่งอยู่ห่างออกไปเพียงขับรถไม่นานที่นั่นในใจกลางชุมชนอันสงบสุขนี้เทเรซาคิวอาศัยอยู่ เทเรซาไม่ใช่แค่ชาวบ้านธรรมดาเธอเป็นหนึ่งในใบหน้าที่ได้รับการยอมรับมากที่สุดในเมืองชื่อเสียงของเธอไม่ได้สร้างขึ้นในชั่วข้ามคืนหรือโดยบังเอิญในเกือบทุกบ้านจะมีเด็กพี่ชายหรือน้องสาวที่เคยเรียน GI ในห้องเรียนของเธอหากมีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนรู้เกี่ยวกับเทเรซานั่นคือเธอทุ่มเทชีวิตทั้งหมดให้กับเด็กๆเธอมากกว่าครูเธอเป็นพี่เลี้ยงคู่มือและสำหรับหลายคนคือแม่คนที่สองเทเรซาเติบโตในควีนนิวยอร์กหลังจากจบการศึกษาเธอย้ายไปแนสซอเคาน์ตี้ที่ซึ่งเธอเริ่มสอนในเขตโรงเรียนมาลวินในช่วง3 ทศวรรษถัดมาเธอไต่ ต้าจากครูประจำชั้นขึ้นเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการทิ้งมรดกแห่งความห่วงใยและความเคารพไว้เบื้องหลังในช่วงนั้นเทเรซาแต่งงานกับเดวิดคิวทันตแพทย์ชื่อดังในเกลนโคฟพวกเขาสร้างชีวิตที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบเลี้ยงดูลูกสองคนวินเซนต์และฟรานเชสกาด้วยความรักความสำเร็จและความมั่นคงที่รายล้อมมันดูเหมือนไม่มีอะไรสามารถทำลายความกลมเกลียวของครอบครัวได้แต่โชคชะตากลับมีแผนอื่น ในปี 2004 โศกนาฏกรรมเกิดขึ้นเมื่อเดวิดเสียชีวิตกระทันหันการสูญเสียครั้งนี้ทำลายครัวเรือนโดยเฉพาะสำหรับเด็กๆวินเซนต์อายุเพียง 13 ปีและฟรานเชสกาเพียง 7 ปีแม้ในวันมืดมนที่สุดเทเรซาก็ปฏิเสธที่จะยอมแพ้เธอประคองครอบครัวไว้ด้วยความเข้มแข็งเงียบๆและความทุ่มเทไม่มีที่สิ้นสุดขณะทำงานเต็มเวลาเธอได้รับปริญญาเอกและต่อมาเปิดโครงการติวเตอร์เพื่อช่วยเด็กด้วยโอกาสค้นหาเส้นทางผ่านการศึกษาความหลงใหลของเธอขยายไปถึงลูกๆของตัวเองด้วยวินเซนต์เติบโตเป็นนักเทนนิสที่มีพรสวรรค์ก่อนจะค้นพบอาชีพในด้านซอฟต์แวร์และ การพัฒนาแอปมือถือฟรานเชสกาเก่งกาจทางวิชาการและด้วยการสนับสนุนจากแม่เธอเข้าเรียนวิทยาลัยชุมชนหลังจบมัธยมปลายในปี 2015 ถึงปี 2016 ชีวิตดูเหมือนจะมั่นคงในที่สุดเทเรซาสามารถถอนหายใจด้วยความโล่งอกลูกๆของเธอเป็นอิสระและอาชีพของเธอเต็มเปี่ยมแต่โชคชะตากำลังเตรียมการบิดเบือนที่โหดร้ายอย่างเงียบๆการบิดเบือนที่จะฉีกครอบครัวนี้แยกจากกันตลอดกาลและลบภาพลักษณ์ของบ้านที่สมบูรณ์แบบที่พวกเขาเคยเป็น ตอนนี้เวลา 17 นาฬิกาผลที่ตามมาจากการทุบตีด้วยบาเบลอย่างป่าเถื่อนและถึงตายบนลองไอแลนด์เหยื่อถูกตีหลายครั้งที่ศีรษะด้วยบาเบลโลหะในเดือนธันวาคม 2016 เป็นเวลา 2 ปีเธออยู่ในสภาพพืชจากอาการบาดเจ็บสมองรุนแรงและจากนั้นในวันเสาร์เธอเสียชีวิต เวลาประมาณ 22:30 น.ของวันที่ 4 ธันวาคม 2016 แฟรงคลิน คอสมาชาวลองบีชกำลังออกกำลังกายตอนกลางคืนเสร็จเขากำลังวิ่งจ็อกกิ้งตามทางเดินเลียบชายฝั่งทะเลชื่อดังยาว 2 ไมล์ของเมืองเมื่อเขาหยุดใกล้ถนนนิวยอร์กเวนิวเพื่อหายใจนั่นคือตอนที่เขาสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติข้ามถนนผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเดินไปทางประตูเข้าอาคารอพาร์ตเมนต์เล็กๆเธอเพิ่งก้าวผ่านประตูกระจกเข้าสู่ล็อบบี้ที่ครึ่งปิดเมื่อจู่ๆเงาก็ปรากฏขึ้นด้านหลังเธอภายในไม่กี่วินาทีผู้ชายคนหนึ่งรีบวิ่งเข้าไปตามเธอไม่กี่อึดใจต่อมาเสียงกรีดร้องแหลมคมกอด ทำลายความเงียบของค่ำคืน แฟรงคลินชะงักไปชั่วขณะแล้วมันก็เข้าที่เขาผู้หญิงคนนั้นกำลังถูกโจมตีโดยไม่ลังเลเขาวิ่งตรงไปยังอาคารผ่านผนังกระจกเขาสามารถเห็นทุกอย่างผู้โจมตีกำลังถือสิ่งของขนาดใหญ่วัตถุทื่อและตีผู้หญิงซ้ำๆที่ศีรษะแฟรงคลินบุกเข้าไปในล็อบบี้แต่ผู้โจมตีเห็นเขาทิ้งอาวุธและหนีออกทางออกข้างไปยังความมืดแฟรงคลินตัดสินใจในเสี้ยววินาทีผู้หญิงมาก่อนเขาวิ่งไปหาเธอพบเธอนอนกองกับพื้นแทบไม่รู้สึกตัว ตอนนั้นชาวบ้านคนอื่นๆเริ่มออกมาจากอพาร์ตเมนต์แฟรงคลินตะโกนให้ใครสักคนโทร 911 แล้ววิ่งไล่ตามชายที่หนีไปแต่ ผู้โจมตีมีหัวเริ่ม 20 วินาทีและเมื่อแฟรงคลินไปถึงตรอกใกล้เคียงรูปกายนั้นก็หายไปในเงามืดเมื่อแฟรงคลินกลับมาที่เกิดเหตุแสงไฟกระพริบจากรถตำรวจรถพยาบาลและรถดับเพลิงเต็มทั้งช่วงตึกพาราเมดิกทำงานอย่างบ้าคลั่งขณะนักสืบปิดกั้นพื้นที่นั่นคือตอนที่แฟรงคลินรู้ชื่อเหยื่อเทเรซาคีวัย 54 ปีครูที่รักและชาวอาคารมานาน เธอมีบาดแผลรุนแรงที่ศีรษะและใบหน้าและกำลังเกาะชีวิตขณะถูกนำตัวส่งโรง อย่างไรก็ตามการสนทนาไม่ได้จบที่นั่นเมื่อถูกถามเกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับเทเรซาและวินเซนต์ทั้งราฟและฟรานเชสกายอมรับว่ามีความขัดแย้งต่อเนื่องแต่ว่าตำรวจไม่รู้เรื่องราวทั้งหมดใช่ความสัมพันธ์ลับของพวกเขาทำให้เกิดความตึงเครียดแต่ตามพวกเขานั่นเพียงครึ่งความจริงอีกครึ่งพวกเขาบอกว่าวินเซนต์หลอกลวงนักลงทุนราฟกล่าวหาว่าเมื่อความสัมพันธ์ลับกับฟรานเชสกาเปิดเผยความร่วมมือทางธุรกิจกับวินเซนต์ก็พังทลายแล้วการพัฒนาแอปหยุดชะงักกำหนดเวลาพลาดและการสื่อสารขาดหัก หายเมื่อราฟกดดันวินเซนต์ให้ตอบเขาได้ข้ออ้างหรือความเงียบและเมื่อถูกถามว่าเทเรซาเกี่ยวข้องอย่างไรคู่รักทิ้งระเบิดเทเรซาพวกเขาบอกช่วยวินเซนต์หาเงินเพิ่มจากนักลงทุนภายนอกราฟอ้างว่าการลงทุน 130,000 ดอลลาร์ของเขาและครอบครัวพร้อมเงินเพิ่มถูกใช้ในทางผิดถูกใช้ฟุ่มเฟือยโดยวินเซนต์และเทเรซาเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเขาเพิ่มว่าครอบครัวของเขาฟ้องพวกเขาและนักลงทุนคนอื่นๆโกรธจัดบางคนเขาคาดเดาอาจสิ้นหวังพอที่จะแก้แค้นมันเป็นการเปิดเผยที่น่าตกตะลึงซึ่งเปลี่ยนทิศทางคดีอย่างสิ้นเชิงนักสืบต้องพิจารณ์ หน้ามุมใหม่การโจมตีอาจเป็นการแก้แค้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ล้มเหลวพวกเขารวบรวมรายชื่อนักลงทุนทุกคนที่เชื่อมโยงกับแอปของวินเซนต์และเริ่มสัมภาษณ์ทีละคนแต่ทำให้พวกเขาประหลาดใจไม่มีใครแสดงความโกรธในระดับที่ราฟบรรยายส่วนใหญ่บอกว่าพวกเขาได้เงินคืนแล้วและไม่มีใครเชื่อว่าวินเซนต์หรือเทเรซาทำอะไรผิดกฎหมายด้วยไม่มีเบาะแสและผู้ต้องสงสัยนักสืบเริ่มขยายขอบเขตการค้นหาพวกเขาดูผู้กระทำผิดที่เพิ่งได้รับการปล่อยตัวใครก็ตามในพื้นที่ที่มีประวัติรุนแรงแต่ไม่มีอะไรตรงกันขณะที่ความหวังเริ่มจางหายชิ้นหลัด กระถานใหม่ก็ปรากฏบันทึกโทรศัพท์ของเทเรซากลับมาจากการวิเคราะห์และในบันทึกนั้นชื่อหนึ่งเด่นออกมาบุคคลที่ติดต่อเทเรซาบ่อยที่สุดและคนที่เธอทะเลาะด้วยมากที่สุดในสัปดาห์ก่อนการโจมตีคือราฟคิปเลอร์ไม่มีใครอื่น ปรากฏว่าในเดือนก่อนการโจมตีราฟส่งข้อความที่น่ากวนและขู่เข็นเทเรซาข้อความอีเมลแม้กระทั่งภาพแต่ละอันเต็มไปด้วยความโกรธและความหมกมุ่นในนั้นราฟกล่าวหาเทเรซาขโมยจากเขาและครอบครัวเรียกเธอว่าโกหกขโมยและแย่กว่านั้นการค้นพบนี้เปลี่ยนทุกอย่างนักสืบกลับไปทบทวน footage กล้องวงจรปิดที่รวบรวมจากรอบๆพื้นที่เกิดเหตุในคืนการโจมตีและจู่ๆการตระหนักที่น่าขนลุกก็เข้ามาชายที่เห็นตามเทเรซาขนาดท่าทางการเคลื่อนไหวตรงกับรูปร่างของราฟคิปเลอร์เกือบสมบูรณ์แบบไหล่กว้างรูปร่างกำยำก้าวย่างมั่นใจมัน เหมือนชิ้นส่วนปริศนากำลังเข้าที่แต่ความสงสัยไม่พอนักสืบรู้ว่าพวกเขาต้องการหลักฐานแน่นหนาเพื่อโค่นราฟพวกเขายังมีคำถามที่ยังไม่ตอบมากเกินไปอลิบายที่แน่นหนาของเขาละและฟรานเชสกาลูกสาวของเทเรซาเองอาจมีบทบาทหรือไม่ด้วยข้อความขู่เข็นนักสืบสามารถขอหมายค้นบันทึกโทรศัพท์ของทั้งราฟและฟรานเชสกาสิ่งที่พวกเขาพบถัดไปทำให้เลือดเย็นเยือกประมาณ2สัปดาห์ก่อนการโจมตีโทรศัพท์ของฟรานเชสกาแสดงการโทรไปยังหมายเลขโทรฟรีที่เริ่มต้นด้วย 1800 หมายเลขนั้นย้อนไปยังบริษัทชื่อ SPYC เมื่อนักสืบติดต่อบริษัทพอ วกเขาค้นพบที่น่าตกตะลึงบันทึกการซื้อแสดงธุรกรรมภายใต้บัตรเครดิตของฟรานเชสกาเพียงไม่กี่วันก่อนการโจมตีเธอสั่งซื้ออุปกรณ์ติดตาม GPS ขนาดเล็ก เบาะแสนั้นทำให้คดีแตก SPYC ให้ข้อมูลล็อกข้อมูลจากอุปกรณ์ติดตามแก่อำนาจและทันทีที่นักสืบเปิดไฟล์พวกเขารู้ว่ากำลังมองสิ่งใหญ่อุปกรณ์เคลื่อนไหวอย่างสม่ำเสมอระหว่างสองสถานที่เท่านั้นอพาร์ตเมนต์ของเทเรซาคิวและโรงเรียนที่เธอทำงานนักสืบเชื่อตอนนี้ว่าราฟและฟรานเชสกาวางอุปกรณ์ติดตามบนรถของเทเรซาติดตามทุกการเคลื่อนไหวของเธอในวันก่อนการโจมตีความสงสัยของพวกเขายืนยันเมื่อตำรวจเข้าถึงบัญชีอีเมลของฟรานเชสกาภายในกล่องขาเข้ามีการแจ้งเตือน GPS อัตโนมัติหลายสิบรายการแต่ละอันเวลาและสถานที่ทุกครั้งที ณเทเรซาออกจากบ้านไปทำงานหรือหยุดที่ไหนก็ตามฟรานเชสการู้และด้วยทุกพิงภาพร่างของแผนที่น่ากลัวยิ่งชัดเจนขึ้นหมายค้นเพิ่มเติมสำหรับข้อมูลตำแหน่งโทรศัพท์ของราฟและฟรานเชสกาเปิดเผยรูปแบบที่น่ากลัวอย่างลึกซึ้งทุกไม่กี่วันอุปกรณ์ของพวกเขาปรากฏในจุดเดียวกันกับอุปกรณ์ติดตาม GPS ที่พวกเขาวางบนรถของเทเรซานักสืบรู้ว่าพวกเขากำลังมองอะไรเวลาที่ทั้งสองแอบออกไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ของอุปกรณ์ติดตามรักษาให้มันทำงานเป็นเดือนขณะพวกเขาติดตามทุกการเคลื่อนไหวของเทเรซาอย่างเงียบๆกองหลักฐานกำลังเติบโตอย่างรวด เร็วและมันเริ่มทำลายอลิบายภาพสมบูรณ์แบบที่ราฟและฟรานเชสกาสร้างขึ้นเพียงไม่กี่นาทีหลังการโจมตีในวันที่ 4 ธันวาคมบันทึกโทรศัพท์แสดงการโทรจากโทรศัพท์ของฟรานเชสกาไปยังบริษัทแท็กซี่ลองบีชการโทรมาจากลินบรุกเมืองเดียวกับที่คู่รักอาศัยสำหรับนักสืบมีคำอธิบายเดียวฟรานเชสกาโทรแท็กซี่ให้ราฟจัดการหลบหนีตำรวจติดต่อบริษัทแท็กซี่และบันทึกของพวกเขานำตรงไปยังคนขับที่ทำงานคืนนั้นผู้หญิงที่จำชายที่พวกเขาบรรยายได้ทันทีเธอจำเขาได้ชัดเจน เขากระโดดขึ้นเบาะหลังสุดของรถตู้เธอก้มตัวต่ำราวกับพยายามซ่อ หน้าและยืนยันให้เธอพาเขาไปสถานีรถไฟใกล้เคียงแล้วโยนธนบัตร 20 ดอลลาร์ให้เธอสำหรับค่าโดยสาร 5 ดอลลาร์และบอกให้เก็บเงินทอนนักสืบดึง footage รักษาความปลอดภัยจากทั้งสองปลายของการโดยสารแท็กซี่จุดรับและสถานีและที่นั่นชัดเจนราวกับกลางวันคือชายคนเดียวกันที่แฟรงคลินคอฟมาไล่จากพื้นที่เกิดเหตุชายคนเดียวกันที่มีรูปร่างและก้าวย่างตรงกับราฟคีปเลอร์ ในวันที่ 24 มกราคม 2018 มากกว่า 1 ปีหลังการโจมตีราฟคิปเลอร์ถูกจับกุมโดยนัยยะเขาถูกควบคุมตัวขณะปฏิบัติหน้าที่ที่กอริเกอร์ซึ่งเขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์เขาถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่าชั้นสองราฟปฏิเสธที่จะพูดกับนักสืบแต่ไม่สำคัญอีกต่อไปคดีต่อเขามั่นคงคำสั่งศาลออกสำหรับการส่ง DNA และผลลัพธ์ยืนยันสิ่งที่นักสืบสงสัยแล้ว DNA ของราฟตรงกับตัวอย่างที่พบบนบาตุ้มโลหะที่พบใกล้พื้นที่เกิดเหตุเลือดบนนั้นตามคาดเทเรซาคิวแต่เมื่อมาถึงฟรานเชสกาเรื่องยุ่งยากกว่า หลักฐานชี้ไปที่การมีส่วนร่วมของเธอแต่การป้องกันของเธอว่าราฟและควบคุมเธอทำให้ทุกอย่างซับซ้อนเพื่อนๆบรรยายรายว่าและควบคุมบอกว่าเขาสกัดกั้นฟรานเชสกาหันเธอต่อต้านครอบครัวและโน้มน้าวว่าเธอว่าพวกเขาวางแผนขโมยมรดกของเธอแม้กระนั้นอัยการพบการค้นพบสำคัญสองอย่างที่ทำให้พวกเขาดำเนินคดีกับเธอ การแรกมาจากหมายค้นใหม่สำหรับประวัติการค้นหาอินเทอร์เน็ตของเธอและสิ่งที่พวกเขาพบชวนขนลุกในวันก่อนและหลังการโจมตีฟรานเชสกาค้นหาลีเช่นหลักฐาน DNA เชื่อถือได้แค่ไหน วิธีฆ่าคนแล้วรอด ส่วนที่อ่อนแอที่สุด ของกะโหลก ในวันที่ 10 พฤศจิกายน 2018 หลังอยู่ในสภาพพืชเกือบ 2 ปีเทเรซาคิวเสียชีวิต ลูกสาวของเหยื่อและแฟนหนุ่มตอนนี้ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมผู้สื่อข่าวไปวิทนิสนิวนิวเจอร์ซีแบเกตถ่ายทอดสดจากเฮมสเตดกับเรื่องราวนิวเจอร์ซี นักสืบบอกว่ามันเกี่ยวกับเงินและธุรกิจที่ล้มเหลวผู้หญิงคนหนึ่งถูกฆาตกรรมโดยอ้างว่าเป็นการแก้แค้นและผู้ต้องสงสัยคือลูกสาวของผู้หญิงและแฟนหนุ่มของลูกสาวนักสืบบอกว่าฟรานเชสกาคิววัย 21 ปีวางแผนฆาตกรรมเลือดเย็นของแม่ตัวเองสมคบกับแฟนหนุ่มวัย 27 ปีราฟคิปเลอร์อดีตเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์กอริเกอร์ที่ถูกกล่าวหาว่าใช้บาเบลทุบกะโหลกเทเรซาคิวการทุบตีที่อัยการบรรยายว่าป่าเถื่อน เธอถูกตีหลายครั้งที่ศีรษะด้วยบาเบล มันทำให้บาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะและสูญเสียตาขวามันเกิดขึ้นในเดือนธันวาคม 2016 นอกอพาร์ตเมนต์ของเธอในลองบีชลองไอแลนด์นางคิวรอดชีวิตเกือบ 2 ปีตาบอดบางส่วนและโคม่าจนเธอเสียชีวิตสุดสัปดาห์นี้คิปเลอร์เผชิญข้อหาทำร้ายร่างกายอยู่แล้วฟรานเชสกาคิวยังไม่ถูกตั้งข้อหาจนถึงวันนี้ทนายของเธอบอกว่าการจับกุมมาเป็นเรื่องช็อกฟรานเชสกาน่าเสียดายต้องฝังแม่ขณะต่อสู้กับข้อกล่าวหาเหล่านี้ซึ่งเธอปฏิเสธอย่างหนักแน่นที่ใจกลางคดีคำร้องทางกฎหมายและคดีแพ่ง คิปเลอร์ฟ้องเทเรซาคิวเกี่ยวกับแอปหาคู่ที่พวกเขาพัฒนาและเงินที่เขาและครอบครัวลงทุนที่เหยื่อถูกกล่าวหาว่าส่งเดทมากแกนคือทนายของคิปเลอร์ ฉันเชื่อว่ามีคนอื่นที่มีแรงจูงใจโจมตีเธอเราได้สืบสวนบางส่วนแล้วฉันไม่สามารถลงรายละเอียดตอนนี้แต่ฉันเชื่อเต็มที่ว่าราฟบริสุทธิ์จากข้อหาเหล่านี้และฉันคาดว่าจะพิสูจน์ได้ในศาล แต่ทนายแพ่งของเทเรซาคิวบอกว่าเขาอาศัยอยู่ในความกลัวราฟคิปเลอร์และแม้กระทั่งพกปุ่มตื่นตระหนก คนนี้ตำรวจแนสซอเคาน์ตี้บอกฉันว่าฉันตกอยู่ในอันตรายและพวกเขาให้อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยบางอย่างเพื่อให้ฉันปกป้องตัวเองและครอบครัว คดีแพ่งถูกระงับคืนนี้เนื่องจากข้อหาอาญาใหม่ฉันถูกบอกว่าคู่รักยังอาศัยอยู่ด้วยกันข้อหาต่อราฟถูกยกระดับเป็นฆาตกรรมชั้น2ฟรานเชสกาถูกจับและถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมเช่นกันขณะที่การพิจารณาคดีใกล้เข้ามาอัยการเชื่อว่าพวกเขาได้ประกอบปริศนาทั้งหมดในที่สุดพวกเขาพร้อมพิสูจน์ว่าราฟและฟรานเชสกาวางแผนฆาตกรรมด้วยกันพวกเขาซื้ออุปกรณ์ติดตาม GPS SPYC ติดตามการเคลื่อนไหวของเทเรซาเป็นสัปดาห์และประสานการโจมตีที่แม่นยำในคืนวันที่ 4 ธันวาคมเมื่อฟรานเชสกาได้รับแจ้งเตือน GPS แสดงแม่ของเธอออกไปทานอาหารเย็นรา ขับรถไปลองบีชและรอเธอกลับขณะราฟดำเนินการโจมตีฟรานเชสกาทำงานรักษาภาพลักษณ์ว่าอยู่บ้านสร้างอลิบายอย่างระมัดระวังแม้ไม่มีหลักฐานตรงพิสูจน์ว่าเธอปลอมเวลาประทับบนภาพอย่างไรนักสืบคาดเดาว่าเธอและราฟถ่ายภาพก่อนหน้านั้นในเย็นอัปโหลดไปยังบัญชีชั่วคราวหรือโทรศัพท์ burner ลบก่อน 22:30 น.แล้วดาวน์โหลดและโพสต์ใหม่ที่หลังเพื่อให้ดูเหมือนเธออยู่บ้านระหว่างการโจมตี นักสืบยังสงสัยว่ามีโทรศัพท์ burner อย่างน้อยหนึ่งเครื่องถูกใช้ประสานการหลบหนีอธิบายว่าราฟติดต่อเธอหลังการโจมตีอย่างไรเพื่อให้เธอโทรแท็กซี่ได้แม้พวกเขาปฏิเสธซ้ำๆในที่สุดทั้งราฟและฟรานเชสกายอมรับข้อตกลงสารภาพราฟสารภาพผิดฆาตกรรมชั้น2สมคบคิดชั้น2และครอบครองอาวุธชั้น4ในเดือนมิถุนายน 2020 เขาถูกตัดสินจำคุก 22 ปีถึงตลอดชีวิตฟรานเชสกาซึ่งบทบาทถูกมองว่าเป็นรองแต่ปฏิเสธไม่ได้สารภาพผิดฆ่าคนตายชั้นหนึ่งและได้รับโทษ 13 ปี ปัจจุบันทั้งคู่อยู่หลังลูกกรงตามบันทึกคุกราฟคิปเลอร์จะมีสิทธิ นี่ขอทันบนในปี 2040 เมื่ออายุ 50 ปีฟรานเชสกาคิวจะมีสิทธิ์ในปี 2029 เมื่อเธออายุ 32 ปี 2 ชีวิตที่ถูกทำลายตลอดกาลหนึ่งชีวิตที่ถูกขโมยและความรักของแม่ถูกทรยศในทางที่นึกไม่ถึงที่สุด ขอบคุณที่รับชมหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์และสมัครสมาชิกเพื่อสารคดีอาชญากรรมจริงเพิ่มเติมเจอกันในวิดีโอถัดไป